ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงประจำเดือนกันยายนให้กับเพื่อนๆที่เกิดในราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมนะคะ การแบ่งวันที่ก็จะเป็นการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย หากท่านใดมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนูตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมเป็นกำลังใจได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่เคยบอกนะคะว่าการทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการทำนายดวงกันเลยเนาะ อืม ดูแล้วเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยชีวิตของเพื่อนๆชาวราศีธนูเนี่ย เอ่อ อยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยมีแบบแผนนะ ถึงแม้อยากจะมีเงินเก็บอยากที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่ว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นสูงตามสไตล์ของ เอ่อ คนที่เกิดในราศีธนูเนาะ เป็นคนที่ประเภทแบบ เอ่อ อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วแต่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามสไตล์ของเพื่อนๆชาวราศีธนูเลย แล้วก็ในช่วงเดือนธันวาคม เอ่อ ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ย ดูแล้วเนี่ยอารมณ์ของเพื่อนๆค่อนข้างจะสวิงขึ้นๆลงๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนาะ ไม่ค่อยแบบ อารมณ์แบบไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ ก็ในช่วงนี้พยายามทำตัวหรือว่าทำตัวเองให้สมดุลหรือว่าปรับ balance ให้กับตัวเองหน่อยเนาะ เพื่อที่จะแบบว่า อ่า จะได้มีความสุขหรือว่าจะได้ไม่หงุดหงิดใจหรือว่าจะได้แบบ อ่า สบายใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การเงินเลยเนาะ การเงินเนี่ยดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยรายจ่ายเนี่ยมีมากกว่ารายได้ ภาระเก่าค่อนข้างรุงรัง แล้วก็ยังแถมในเดือนนี้ยังขาดการบริหารจัดการในเรื่องของการใช้เงินที่ดีด้วย แล้วก็ยังคงใช้เงินตามอำเภอใจนะ ถึงแม้ว่าพยายามจะบอกตัวเองว่าต้องประหยัดต้องประหยัดนะ แต่สุดท้ายแล้วอะก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะจิตใจของตัวเองได้ คือเหมือนกับ เออ ของมันต้องมี อยากกินก็ต้องได้กิน ชีวิตเนี้ยมันเหมือนกับว่า เออ มันก็ต้องมีความสุขปะ เออ เพราะฉะนั้นแบบ อยากกินก็ต้องได้กินอะ อยากทำอะไรก็ต้องได้ทำ อยากไปเที่ยวก็ต้องได้เที่ยว ของอะไรที่เราอยากได้เราก็ต้องซื้อ เพราะว่าชีวิตเรา เรารู้สึกว่ามันมีชีวิตเดียวปะ ถ้าเกิดแบบเราไม่ทำให้ตัวเองมีความสุข เราก็ต้องเหมือนกับว่าคนอื่นเขาก็คงไม่สามารถที่จะทำให้เรามีความสุขได้เนาะ อืม ในช่วงเนี้ยถ้าอยากจะดูเหมือนกับว่า เพื่อนๆชาวราศีธนูเนี่ยอยากจะเก็บเงิน อยากจะมีเงินก้อนเนาะ บางคนเนี่ยนำเงินไปลงทุนในหุ้นในทองในตราสารหนี้ต่างๆ เพื่อหวังว่าจะมีผลกำไรหรือว่ามีโอกแล้วก็เหมือนกับว่าจะทำให้การเงินเนี่ยดีขึ้นในช่วงนี้ บางคนเนี่ยซื้อหวย บางคนไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอโชคขอลาภเนาะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็อืม ก็ยังอยู่ต้องอยู่ในโหมดของคำว่าประหยัดอยู่เนาะ ยังไงก็พยายามทำ บัญชีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือทำรายได้กับค่าใช้จ่ายให้มันสมดุลหน่อย อย่าชิลมากเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของ เอ่อ สภาวะการเงินตึงมือหรือว่ามัน มันไม่ค่อยดีอะในช่วงของเดือนนี้เนาะ ก็ หาเขาเรียก เขาเรียกว่าลดรายจ่ายที่มันเกินจำเป็นลงไปบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ย อืม คนที่มีงานประจำงานหลักหรืองานประจำทำเนี่ยในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างที่จะถูกเพ่งเล็งจากคนที่เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานเนาะ เพราะดูแล้วเนี่ยเราอาจจะแบบทำงานแบบชิลเกินไป ลาลาหยุดหยุดไม่ค่อยได้สนใจงานที่ได้รับมอบหมายเท่าไหร่ งานที่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ คือไม่ค่อยอยากจะไปช่วยเหลืองานอะไรคนอื่นมากนะ คืองานของเรามันก็ดูจะล้นมืออยู่แล้ว ก็ไม่อยากที่จะไปแบกรับภาระของคนอื่นเข้ามาอีก คือมีความรู้สึกว่าคิดว่าในช่วงนี้ภาระไม่ใช่ แล้วอีกอย่างนึงอาจจะเป็นเหมือนกับว่า เอ่อ ตัวเราเองเนี่ยก็มีงานหลายอย่างที่ต้องทำ อาจจะเป็นอาชีพเสริมงานเสริมงานพาร์ทไทม์ที่ให้เราต้องรับผิดชอบในช่วงนี้ด้วย แล้วก็เหมือนกับตัวเราไม่ค่อยได้คาดหวังการเงินหรือว่าผลประโยชน์อะไรจากอาชีพหลักเท่าไหร่ คือมัน มันมีเข้ามาแหละ แต่ว่ามันก็ดูเป็นรายได้ประจำ ซึ่งมันแบบดูชิลมากอะ ในช่วง ในช่วงเดือนนี้ก็คือทำมันก็ได้ ไม่ทำมันก็ได้ ทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น คือเราไม่ค่อยคาดหวังกับตัวเงินที่มาจากงานหลักแล้ว ตัวเราเนี่ยจะไปคาดหวังกับงานเสริมอาชีพเสริมที่เราแบบว่าไปลงทุนลงแรงทำไว้ แล้วก็เอาเวลาไปทุ่มเทงานให้กับงานเสริมอาชีพเสริมของ ของเราซะมากกว่าเนาะ จนทำให้แบบไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่งานหลักมากๆหยุดๆ แบบไม่ค่อยอยากจะมาทำงานประจำทำแล้ว ไม่ค่อยอยากจะมาทำงานประจำแล้ว ก็อาจจะทำให้เกิดการถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงาน และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นช่วงที่ทำงานค่อนข้างเอาแต่ใจมากอะ แล้วก็ลูกน้องบริวารอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ค่อยแบบ อยากทำงานร่วมกับใครอะไรอย่างเงี้ย คือคิด คิดเหมือนกับว่า เออ แค่ทำงานของตัวเองให้เสร็จ แค่นั้นก็พอ ทำเสร็จกลับบ้าน ทำเสร็จกลับบ้าน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฉันก็มีงานอื่นที่ทำให้ต้องทำ ที่ให้ต้องทำอีกเยอะแยะมากมายเนาะ อืม ในช่วงเนี้ยก็ดูแล้วในส่วนของการงานเนี่ย ก็ทำตัวแบบไม่ค่อยน่ารักเลยเนาะ ก็ให้ระวังการถูกเพ่งเล็งจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานด้วยละกัน ก็ในช่วงเนี้ยก็พยายามควบคุมสภาวะจิตใจ สภาวะอารมณ์ของตัวเอง เปิด คือช่วยงานคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม เพราะว่ามันก็ดูแล้วมันก็จะเป็นผลประโยชน์ในภายภาคหน้าของเรานะ แล้วก็ ส่วนคนโสดในช่วงเดือนนี้ดูแล้วเนี่ยก็ยังจะโสดต่อไปเนาะ เพราะว่าไปสรุป ก็ยังเป็น The Fool อยู่อะ ดูแล้วคนที่เขามาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขา คนที่เราไปชอบเขา เขาก็ไม่ชอบเราเนาะ ก็เหมือนกับว่าตัวเองก็ยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่นัก ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหมือนกับ เอ่อ เคยผ่านประสบการณ์ที่ค่อนข้างไม่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมา อ่า แต่ก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยอยากจะมองหาความรักที่มั่นคง อยากจะมองหาอะไรที่มันแบบจริงจังหรือว่าที่ดี แล้วก็ค่อนข้างมีสเปคสูงเนาะในเรื่องของความรักเนาะ อืม ไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาพูดคุยเนี่ยก็จะเป็นได้แค่เพื่อนกัน เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคอยพูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเท่านั้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะพัฒนาหรือว่าสานสัมพันธ์ไปในแบบของคนรักหรือว่าคู่ครองอะไรเนาะใน ในตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็โฟกัสอยู่กับตัวเอง โฟกัสอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบัน โฟกัสอยู่กับความมั่นคงทางการเงิน ภาระงาน ภาระหน้าที่ หรือว่าอะไรที่เราต้องรับผิดชอบในช่วงนี้นะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ ความสัมพันธ์ดูแล้วเนี่ยก็ดูจะเติบโตแล้วก็พัฒนาไปอย่างช้าๆ ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างเปราะบาง บางคนเนี่ยยังอยู่ในระยะเริ่มต้น ยังอยู่ในช่วงที่กำลังคบหาดูใจกัน ความ อ่า คนที่เขาดีลอยู่หรือว่าอาจจะเป็นตัวเราเนี่ยยังรู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่ได้อยากจะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มาก ยังแบบมีอาการแบบทีเล่นทีจริงในความสัมพันธ์นี้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีอะตัวเราบางคนเนี่ยอาจจะแบบคุยกันมานานแล้ว แต่รู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ไม่มีอะไรชัดเจนสักที ในช่วงนี้เราตัวเราก็ค่อนข้างที่จะชิลๆกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจกัน อารมณ์อีโก้ต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะกัน มีการหยุดคุยกันไปบ้าง ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง อารมณ์ทัศนคติอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยตรงกันเนาะ ก็ยังต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ก็ยังไงก็ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีการเหมือนกับเลิกพูดคุยหรือว่าตัดความสัมพันธ์อะไรออกไป ยังคงบาลานซ์หรือว่าประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยให้มีอยู่ในชีวิตต่อไปนะคะ ส่วนคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยในช่วงนี้อารมณ์ของเราเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสวิง ค่อนข้างขึ้นๆลงๆ แล้วก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่ เอ่อ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานการทำชีวิตให้มันมั่นคงมากขึ้น ไม่ได้มีเวลาดูแลเอาใจใส่คนรักเท่าไหร่มากมากเท่าไหร่นัก แล้วก็ตัวคนรักเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอาจจะมีทัศนคติหรือความคิดเห็นอะไรที่มันยังไม่ค่อยตรงกันในช่วงนี้ การพูดคุยหรือว่าอะไรแบบการปฏิสัมพันธ์ส่วนใหญ่เนี่ย มันดูแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยลงรอยกัน ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง ต่างคนต่างมีทัศนคติหรือมุมมองต่อการใช้ชีวิตเนี่ยแตกต่างกัน ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เพื่อนๆชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างที่จะให้พื้นที่ให้อิสระทางความคิดแล้วก็การใช้ชีวิตกับคู่ของเราค่อนข้างสูงเนาะ ก็คือแบบเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่ปฏิสัมพันธ์กันเฉพาะในเรื่องที่มันเกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับความมั่นคง เกี่ยวกับการงานหรือภาระอะไรต่างๆที่มันแบกรับร่วมกัน แล้วก็ตัวใครตัวตัวมันน่ะในช่วงนี้แล้วก็ เอ่อถ้าคนที่มีลูก คือดูแล้วแบบ เจอหน้ากันทีไรอะฟาดได้เป็นฟาดอะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยถูกถูกชะตากันเท่าไหร่ แต่บางคนน่ะโชคดีมีลูกเนาะเป็นโซ่ทองคล้องใจทำให้ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยให้อ่าความรักเนี้ยให้ คงอยู่ต่อไป ส่วนคนที่ไม่มีลูกก็ ในช่วงนี้ก็ดูจะแบบต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง คงเหลือไว้แต่ความเป็นเพื่อน ความรู้สึกดีๆ ความแบบความมีน้ำใจ กันแบบไงอะ คอยเป็นคนให้คำปรึกษา เป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะไรต่อกันเท่าไหร่ ความ อ่า เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไม่ค่อยโรแมนติก ถึงแม้ว่าบางทีเราก็อยากเอาแต่ใจอยากให้คนรักดูแลเอาใจใส่ แต่ว่าตัวคนรักนั้นน่ะก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่เราเท่าไหร่นัก หรือ ทำให้ แบบตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ขึ้นๆลงๆรูซาสวิงอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบไม่อยู่กับร่องกับรอย ตัวคนรักก็ไม่ค่อยเข้าใจเราเท่าไหร่เนาะ แล้วก็บางเรื่องบางปัญหาเนี่ยดูแล้วเหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาเรื่องบางทุกเรื่องเนี่ยไปพูดคุยกับเขาได้ อาจจะต้องแบบ มีปัญหาอะไรเองก็ยังต้องเก็บมาขบคิดหรือว่าแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองเนาะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ดูแล้วก็ยังให้อิสระแล้วก็มีพื้นที่ความเป็นส่วนตัว ต่อกันสูง อาจจะมีปากเสียงบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ยังไม่มีปัญหาของในเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ยังไม่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเท่าไหร่นักนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำนายดวงประจำเดือนกันยายนให้กับเพื่อนๆที่เกิดในราศี ธนูประจำเดือนกันยายนนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแบบนี้ต่อไป หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ